แล้วปลดขาตั้งออกดันเข้าไปแล้วเก็บแล้วมาวางใหม่หนึ่งคนทำงานได้เลย เพราะแม่บ้านจะอยู่ใกล้นิสิตจะได้อยู่
มีที่หนี
ขึ้นบนไม่เอาอ่ะใหญ่
แล้วก็ล็อกไว้
เพราะเป็นไก่ 1.1 ถึง
อ่า
1.3
มาดูแล้วดันเข้าไป
กระดูกสันหลัง
ดันไปเสร็จแล้วก็ปลดล็อก
ล็อก
แค่นี้เป็นครีมหนีบให้
แมนนวลมาก
มาลอง เวลาจะออกเราจะให้มันบน มันไม่หลุด เป็นวิธีที่ไม่หลุดคือ
สามารถเติมได้เลยตอนไหนก็ได้เป็นไงล่ะ ปอด
ยังไม่
ปั๊บ
เลยจะไม่หรอก
หอมแล้วเมื่อกี้ลงใหม่ๆ ตรงท้องสีไม่สวย
อืม
ถ้าไปซื้อมาก็เผาได้เลย
ในเวลา แล้วเราจะสั่งล่วงหน้าได้ยังไง
ลายกัน
อ๋อคุณตัวพี่โจมีไลน์ใช่ไหม
มีลายปริ้นอยู่น่าจะมีอยู่อ่ะ
อันนี้หนังกรอบ
ย่างวัวผังวัว
อืม
ปลาเผาขายยังไง
ทำเหมือนเคบับอ่ะให้ดูอร่อยมันดู texture ส่วนเนื้อวากิว
ครึ่งตัวเลย